สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu d-max นะครับ All New สี่ ประตูติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ เหมือนแท้ สอง ปุ่ม นะครับ นี้เรา wiring ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการทดสอบรีโมทนะฮะ กดล็อกครับ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งรถล็อกนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ กดคลายล็อกนะ ไฟกระพริบสองครั้งนะครับ โอเคครับ เข้ามาด้านในนะครับ เดี๋ยวทดสอบ เรากัดดอกให้เรียบร้อยเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะกัดดอกให้เรียบร้อยเลย ไฟกระพริบเป็นการบอกว่าประตูเปิดอยู่นะครับ สตาร์ทเครื่องติดนะครับตอนนี้ฝังชิปตัดสตาร์ทพร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ โอเค เข้ามาครับ หลังที่เข้ามา เรารอไม่เกินสามสิบวินาทีนะครับ ประตูตอนนี้ยังไม่ล็อกนะฮะ นี่ครับประตูยังไม่ล็อกนะฝั่งนู้นยังไม่ล็อกเหมือนกัน เดี๋ยวเราแตะเบรกนะครับภายในสามสิบวินาทีแตะเบรกประตูทำการล็อกอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวล็อกแล้วนะครับ นะครับประตูฝั่งนี้ก็ล็อกไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเราทำการดับเครื่องนะฮะ พอดับเครื่องประตูจะคลายล็อกเองนะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจก็สอบถามมาในช่องทาง YouTube ได้นะครับ การติดตั้งกุญแจรีโมทใน Isuzu All New D-Max นะครับ สอบถามในช่องทาง YouTube หรือในเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ คลิปนี้น่าลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ